เพื่อนๆ มาหาพี่สามครับ เช้าวันอาทิตย์ อ่ะพี่สามร้อนนะร้อนนะ เดี๋ยวดึงไม้ออกเอาเอออ่ะดึงไม้ออกให้ กัดไว้ดึง เออ พี่แดงเร็ว แดง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สามใจเย็นๆอ่ะ พี่แดง เดี๋ยวนะอ่ะ กัด กัด กัดไว้ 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 เออ เพื่อนๆเอ้ย ผมต้องเอาไม้ออกให้ให้พี่พี่สามครับ เนี่ยดูดูดูพี่แดง พี่แดงนี่เอาไม้ออกได้ครับเพื่อนๆ แต่ว่าพี่สามเอาออกไม่ได้ อ่ะพี่แดง อ่ะดูดูดูเอ้ย เอาไม้ออกก่อน เอาไม้ออกก่อน พี่แดงเอาไม้ออกก่อน น่าดูพี่แดงครับ พี่แดงเก่งมากเลยเอาไม้ออกได้